แล้ว
ดีเนาะ ค่าตัวนี้ได้เท่ากันปะ
เอาเฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิ
แต่ไม่เป็นไรค่ะแต่เป็นคนที่ เต็มที่กับงานนะ ไม่ได้ว่าพี่กระชาไม่เต็มที่นะ
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจไม่ได้ว่า
เข้าใจใช่เปล่า
อืม
มีความรับผิดชอบในการเตรียมตัว ไม่ได้ว่านะ
อืม
ชุดเปลี่ยนเยอะจะได้คนดูจะได้คุ้มเนาะ
อื
<laughs> ก็ไม่ได้ว่าป่ะ
ม ก็ไม่ได้ว่า
รู้สึกผิดไหมอ่ะ
ไม่
พูดขนาดนี้แล้วยังไม่รู้สึกเหรอ
เราอยู่มา1 ปีเราว่าเราหน้าด้านขึ้นเยอะ
ก็จริงอะเนาะ ไม่ได้ว่านะ
จะร้องเลยไหมหรือว่า
แค่
จะคุยกันก่อน
คุย
คุยเรื่องอะไรคิดประเด็นมาหรือยังจะขึ้นมาคุยเนี่ย
เมื่อกี้ได้ข่าวว่าเล่าเรื่องความรักเหรอ
มัธยมต้น
อุ้ย
มีไหม
อ๋อ มีที่ไหนล่ะ
เล่า
ตอนนั้นนะตอนม.1 เข้าโรงเรียนใช่ไหมคะก็จะมี โครงการอาหารกลางวันสำหรับเด็กม.1
จริงเหรอ
จริง ก็คือจ่ายเป็นเทอมจ่ายรวมค่าเทอมไปกินแบบ เท่าไหร่ก็ได้
ทำไมโรงเรียนเราไม่มีวะ
แล้วทีนี้เราก็นั่งกิน กินข้าวจะเป็นแยกกับสำหรับแบบม.1 โดยเฉพาะอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็นั่งไปเรื่อยๆจนนั่งเป็นคนสุดท้ายโต๊ะสุดท้ายกับกลุ่มเพื่อนเป็นโต๊ะสุดท้ายของโรงอาหาร แล้วทีนี้ น้ำหนักขึ้นเลยช่วงนั้นอะ หนัก63อ่ะ
แสดงว่าขึ้นมานานแล้ว ต่อ รอฟังอยู่เลย
นี่สงบสติอารมณ์นะ นั่นแหละจะเล่าแค่นั้นแหละ ทำไม
เดี๋ยว
ฮะ
ไหนบอกจะเล่าเรื่องความรัก
ไม่มีไง
แล้ว อ๋อรักอาหารรักการกิน เป็นความรักที่พุ่งทะยานขึ้นมาเลย
ทำไม หมายถึง
น้ำหนัก
พี่ติคะเขาว่าหนูอ่ะ พี่เก๋ค่ะ
เอ้ยโอ้โหไหนนะ โปรโมทกันจะหันไปหาใครเนี่ย คือจะเล่าแค่นี้ว่ามีโครงการอาหารกลางวัน นั่งอยู่โต๊ะสุดท้าย
กินไก่ทุกวัน
กิน ไม่อั้น
ไก่ทอดใช่คุ้ม พ่อแม่ให้ตังไปเรียนไปโรงเรียน เราก็ไปกินข้าวดีกว่า <laughs> เรียนแล้วเขาเคยได้ยินไหม มีเด็กอยู่ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะลูกพูดถึงลูกอยู่ เคยได้ยินปะเรียนไปก็ไร้ค่าตายหาก็ลืม ไม่ใช่สิ่งที่ถูกนะครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
อะไรนะ เรียนไปก็ไร้ค่า ตายก็ลืม
จริงไหมคะ
ชอบอ่ะเฮ้ย
บ้าลองจับมือทำไมอ่ะ ปล่อย บอกให้ปล่อย ยังอีก ลืมตัว อยู่ที่บ้านทำบ่อย
กับใคร
กับหมา กินหนมไหมนั่งนั่งนั่งขอมือเก่งมาก เชื่องนะเราอ่ะ ไปไหนอ่ะ
ผมเพิ่งรู้ว่าผมโดนด่า
เมื่อกี้จะพูดอะไรผิดเหรอคะ ไม่ผิด อ๋อหรือว่าเมื่อกี้พูดถึงหมานี่คะ แล้วพี่กระชาเป็นอะไรอ่ะทำไมต้องงอน ก็แค่พูดถึงหมา เป็ดเหรอ ทุกวันนี้ ครั้งที่แล้วมีตุ๊กตาเป็ด เอาไว้บนเตียงตลอดตุ๊กตาเป็ดระลึกถึงเสมอ สบายเข่าวาง นอนไม่หลับ คือทุกวันนี้ไม่ค่อยกินปลาไงตอนเด็กอะ แล้วเลือดไม่ค่อยไปเลี้ยงสมอง เลยต้องเอาหนุนไว้ที่เท้าให้มันเป็นไหลไปเลี้ยง ว่าตลกกันไปใหญ่อะไม่ใช่คนตลกขำทำไมคะ เป็นคนหน้าตาดีนะคะ อันนี้ยืมพี่มีเดียมายืมเขามาไม่ได้คิดเองก็บอกแล้วเขาไม่ค่อยกินปลา ฟังดีกว่า